เฮ้ยไอบอลไอชินเฮ้ยรุ่นน้องปีหนึ่งนี่มันไม่ค่อยเชื่อฟังเลยนะ
เออไอพวกเด็กศูนย์แปดอะแม่งไม่เคารพศูนย์ห้าเลยวะ
ศูนย์แปดมันไม่เคารพศูนย์ห้าเลยว่ามันยังไง
ให้กูขอเบอร์ขอเบอร์เลยไหม
ไอ้เหี้ยมึงอย่าทำนิสัยแบบนี้สิวะเราเป็นรุ่นพี่เนี่ยเราไม่เคยแบบว่าไปยุ่งเกี่ยวกับน้องๆนะเข้าใจปะ
ได้ได้ได้ไม่ไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
ให้กูถามชื่อให้มึงเลยไหม
อ้าวให้กูขอเบอร์เลยปะล่ะชอบมาตั้งแต่ไอเดอะ
ยัง ยังยังยังไม่ช่วยพวกกูอีกเหรอ น้องๆปีหนึ่งแนะนำตัวน้องชื่ออะไร
ชื่ออะไรโป๊ะปุ่ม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 โป๊ะปุ่ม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 โป๊ะปุ่มปุ่ม
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
น้องชื่อกิฟ
น้องชื่อ
น้องชื่อกิฟชอบ
ชอบทำท่า
แฮ่แฮ่
ชอบทำท่า
แฮ่แฮ่
น้องชื่ออะไร
ปุ่มโป๊ะปุ่ม
ทำได้ไงวะ
น้องชื่ออะไร
ปุ่ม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 โป๊ะปุ่มปุ่มปุ่ม
น้องชื่อ
เซอร์
น้องชื่อ
เซอร์ทำท่าละ
ชอบทำท่า ชอบทำท่า
เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเชอที่มาจากนี่ไง
น้อง
ไอรายการเดอะดาวอ่ะ
เดอะสตาร์
เอออะไรเออ
เออเคยดูเคยดูพันพานเคยดูพันพาน
นะ
เคยดูพันพานไม่ได้อยู่ในสายตา
เอาเหรอเอาเหรอยังไม่อยู่เหรอตึ้ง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 
เออ แป๊บนึง คนนี้ผ่านเลยผ่านเลยผ่านเลยได้ป่าวะ
ก็ได้นะ
คนนี้ผ่านเลยได้ป่าวะ
ผ่านผ่านไปเลยผ่านไปเลยจบแค่นี้ว่ะ
เออลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องชื่ออะไร
ตึ้งป๊ะปุ่มปุ่มป๊ะปุ่มปุ่มปุ่มป๊ะปุ่มปุ่มป๊ะปุ่ม
น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
หญิง
ปึ้งปึ้ง
น้องชื่อ
ชื่อหญิง
ปึ้ง
ชอบทำท่า
งี้อย่างนี้
ชอบทำท่า
ปึ้งปึ้ง
รุ่นพี่บ้างรุ่นพี่บ้าง พี่ชื่ออะไร
เพื่อนเพื่อน
ปึ้งปะปึ้งปึ้ง
เพื่อนเพื่อนพี่เพื่อนพี่ขอไลน์ แต่เพื่อนพี่คนนี้ขอพิมพ์
ยังยัง ยังยังไม่ใส่
เอาเอาเอาเขาด้วยนะคะ เปียกจริง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ มีมันมีมันมีเหล้าอยู่เหรอ ไอ้เหี้ยแสบตาแสบตาเลย
อ้าว มึงเอาเข้าตาเหรอ
เป็นไงนัดล้างตา
แม่ง น้ำกระเด็นเข้าตาเลย
เออเป็นไงล่ะแสบไหม
เฮ้ยสัตว์เฮ้ยกูไม่น่ารับไอ้เหี้ยเลย
แสบนะ จริงเอาจริงนะแม่งโคตรไม่น่ารับเลย
ไอ้เหี้ยถ้ากูไม่สงสารไอ้เหี้ยแม่งเปิดช่องใหม่ เหี้ยไอ้หญิงมันนัดมึงมาว่าไง
มาเถอะพี่แปนยังมาเลยแล้วมันนัดมึงว่าไง
มันนัดกูบอกว่ามาเถอะพี่บอลยังมาเลย ไอ้เหี้ยแม่งแบบ
ไอ้เหี้ยแม่งล่อซื้อสัตว์เลย
แม่งล่อซื้อ
ทำไมเราไม่คุยกันเองวะมึงอยากไปจริงป่ะเขาบอกไม่กูว่าไม่
กูกูนี่แบบว่าเอ้ยเหี้ยแม่งไอ้บอลไปไอ้บอลกล้าไปเว้ยเหี้ยถ้ากูไม่กล้าไปสัตว์ไปขี้ปากเลย
เออ
กูก็กล้ามา
กูว่าไอ้เหี้ยแปนไม่งกล้าไปเลยกูดู
ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเราสองคนเนี่ยไม่กล้าทั้งคู่
ไม่กล้าไม่กล้าแต่กูเห็นมึงกล้าไงมึงรับ
กูเห็นมึงกล้าไง
เอ้ามึงกล้ามึงรับก่อนเปล่ากูว่ามึงรับก่อน
ปั๊บปั๊บ มึงกล้ามาได้ไง
อ้าวไอ้เหี้ยกูไม่มีประเด็นกับใครในนี้
นี่ก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องนะจริงๆแล้วนี่คือเราสามารถแบบว่าบูมฟิล์มได้เลย
ได้
ใช่
เพราะว่ากิฟเชอร์หญิงเนี่ยคือเป็นรุ่นศูนย์แปด เอฟ เอ็มศูนย์แปด
ครับ
ศูนย์แปด
แล้วเราเป็นศูนย์ห้าแล้ว
ปีหนึ่งกับปีสี่พอดี
ใช่
ได้ได้
ฟิ
ฟิล์มแชท
ล์ม ไม่ใช่
Cut
Action F M F M F I L M ฟิล์ม
เอ็ม
ฟิล์ม
ทีม
เฮ้
cut
คัด
คัดคัด
มัน action ก่อนปะ
อ่ะใครอยากใครอยากดูบูมนะครับผมไปที่มอกรุงเทพ
ได้
นะครับ
มีโชว์ทุกเย็น
เราจะข้ามตรงนี้ไปเลยเรา
ใช่
เฮ้ยไปเรื่องนะเปิดรายการก่อนปะ
จะข้ามนี้ไปเลย เออเปิด
เอ้าเปิดเพิ่งเปิดเหรอเนี่ย
ไอ้เกิดมาตั้งครึ่งชั่วโมง
ชอบใส่ชุดนอนแบบไหนคะพี่ชิน
ชอบใส่เสื้อบอลครับ
แบบนี้เลย
เฮ้ยเสื้อกูเหรอมึงเอาเสื้อกูไปตอนไหน
แบบนี้เลย
มึงไปนอนด้วยกันเหรอกูบอกแล้วไงไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้เขาเปิดกว้างแล้วชายชายก็ได้หมด
แม่งชอบกูว่าเสื้อกูเลยหายไปเลยพูดเต็มๆแต่จริงจริงจ้ะ
แต่จริงๆจะ มันต้องใส่เป็นบ็อกเซอร์ไปเลย
อ๋อ
แต่เกรงใจเกรงใจ
เกรงใจรายการ
เกรงใจรายการนิดนึง
แล้วผมถามนิดนึงว่าถ้าคุณรู้เกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลน่ะ
ได้
ถามเกี่ยวกับกฎกติกาฟุตบอลได้ไหม
เออ
ได้
ทำไมโกเนี่ยประตูเนี่ยต้องใส่ถุงมือด้วย
ไอ้เหี้ยถ้าใส่ถุงน่องมือเป็นงี้
อ๋อ
โอเคจบ
เฮียถุงน่องทำไมสนามฟุตบอลถึงต้องเป็นแบบสี่เหลี่ยม
ไอ้สัตว์ถ้าไปเตะวงกลมไปเตะวุ้นหัวพ่อพ่อพ่อมึงเหรอ
กูผิดอะไรเนี่ย
แล้วนึงนะคือเอาหยาบ
ไอ้เหี้ย เอาหยาบแล้วอะไอ้เหี้ยตลก
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เออ
ตลกเอาหยาบเลยอะ
ทำไมสนามฟุตบอลน่ะต้องปลูกหญ้า
เหี้ยถ้าปลูกทุเรียนจะเตะกันยังไงล่ะ ใช่มันก็ต้องหญ้าเรียบๆทำไม
จบจบ พอแล้ว
บอลล่ะพี่บอลล่ะคุณล่ะคุณชอบใส่ชุดนอนอะไร
เนี่ยแหละชุดนอนผ้าแบบผิวๆสบายๆอะไร
เฮ้ยไอ้นี่ไม่ใช่ของคุณนี่
ชุดนอนใครอันนี้ชุดนอนใคร ชุดนอนใครวะ
ของไอ้
ไอ้นี่ของของหญิงนี่
เอ
อี พีแล้วใส่ตัวนี้
อ ซื้อคล้ายๆกัน
ไม่ใช่ตัวนี้มีมีน้องหมีเนย
ใช่ ซื้อร้านร้านเดียวกันป่ะพูดพร้อมกันนะร้านเดียวกันชื่อร้านว่าชื่อร้านว่า
บัตเตอร์แบร์
เบสแวร์
แป๊บนึง
ใครๆก็ไป
แป๊บนึง บัตเตอร์บัตเตอร์แฮร์เฮีย
บัตบัตเตอร์แบร์บัตเตอร์แบร์ใช่ป่ะไปซื้อไอ้
บัตเตอร์ ทำไมถึงแบบชอบใส่แบบชุดแบบชุดแบบนี้
มันใส่แล้วมันนอนหลับสบาย
แบบ oversize หน่อยๆอย่างนี้เหรอ
oversize หน่อยเออชุดเขาไอ้เหี้ยกูก็มาใส่กูแต่งชุดนอนอีกชุดหนึ่งมา
อ๋อแล้วมันไม่เข้าไม่เข้าธีม
เออไม่เข้าใช่ไม่เข้าธีมอยากแต่งเป็นเพื่อนมึงแต่จริงๆกูก็แต่งประมาณอะไรแบบนี้แหละแต่ของจริงกูอะเป้าเป้ามันแบบมันก็ไปแล้วไงมัน
อืม เนี่ย แล้วพอใส่ชุดอย่างนี้มันคุ้นเคยไหมเฮ้ยขอโทษขอโทษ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 
หนึ่งนะ
โทษ
เริ่มนะ
โทษโทษโทษ
มึงมึงตัวจบนะ
โทษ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 
อ่า
โทษ
ตีตีไว้หนึ่งแล้วเนี่ย
โทษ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 ผ้าเช็ดหน้าพื้นเดิมพื้น
เอาไปที่พี่แปนดีกว่าพี่แปนใส่ชุดอย่างนี้นอนจริงๆปะ
นอนจริงๆนะแต่ว่าก็แล้วแต่บางวันเป็นแบบกางเกงขาสั้นกับเสื้อยืดก็จะใส่บ้างแต่แต่อันนี้คือชอบใส่แบบนี้เพราะว่ามันพริ้วดีมันสบายบะมันสบาย
ไป
ใส่กับไม่ใส่ชอบอะไรมากกว่ากัน
สบาย ใส่ดีกว่าถ้าไม่ใส่เนี่ยพออีกว้าว มันแบบ
ชุดนอนแหละชุดนอน
มันแบบมันลุ้นมันอ๋อให้มันลุ้นมันลุ้น
อ่ะแล้วปกติแบบน้องๆอ่ะแต่งชุดนี้เปล่า
เออ
เออชอบแต่งชุดแบบไหนบอกไปดิ
ดูดูดู
ไป
ปกติก็ใส่ชุดอย่างเงี้ยแหละนอน
อืมไม่จริง
เพราะอะไรทำไมถึงถึงใส่ชุดแบบนี้
ปกติแบบจะใส่เสื้อ oversize อย่างเงี้ยแหละใช่
oversize อยู่แล้ว
ใส่อันนี้คือชุดนอนเลย
เชอรีนชอบแต่งชุดแบบไหนนอน
ก็มีเสื้อที่เป็นเข้าเซตบ้าง
เข้าเซ็ตจริงไหม
เราก็รอจังหวะเล่นอย่างเดียวเลยว่า
ไม่รู้ เอ
ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
เข้าเซ็ตก็คือแบบว่าชุดข้างบนข้างล่างคือแบบว่า
ใช่ก็เป็นประมาณประมาณเนี้ยใช่หรือไม่ก็แบบอันนี้ประมาณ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 นี้
เซตเดียวกันอะไรอย่างงี้ อันนี้ประมาณนี้ไหม
ประมาณนี้
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่เข้า
ใช่ประมาณประมาณนี้
ลายลาย
เซตเหรอ
ประมาณนี้ประมาณ
ลายลาย
อย่างอย่างนี้ได้ไหมอย่างอย่างอย่างไม่ได้แล้ว
นี้ใช่
เขาเขาบอกประมาณนี้
ก็กูถามว่าแบบนี้เรียกเข้าเซตไหม
เหมือนกันเขาเส้นเหมือนกันแต่ว่า
มันเข้าไหมล่ะมันเข้าไหมล่ะ
เข้าไหมล่ะ
ไม่เข้า ไม่เข้า
กิฟกิฟกิฟ
เหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันเหรอชุด
มึงมึง wrap up จังอะ
รีบอ่ะ
เร็ว
ก็คือเป็นเป็นแบบชุดแบบเสื้อยืดอะไรอย่างงี้
ใช่
อ่า
เหมือนกันใช่
พวกคุณแพ้ชุดนอนแบบไหนกันบ้าง
แบบว่าให้มันมีแบบว่าริ้วๆลูกไม้หน่อยๆกางเกงอาจจะเป็นกางเกงแบบขาสั้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่คือไม่ไม่ได้ชอบแบบสายแบบว่าชุดแบบชุดนอนไม่ได้นอนอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ขนาดนั้น
จริงก็ชอบชอบแต่งมาเหอะเดี๋ยวกูถอดเดี๋ยวกูถอดเอง ได้ <laughs> มันมันได้หมดอะได้เขาอยากแต่งอะไรแต่งไม่ติด
ไม่เขาถามว่าชุดนอนแบบไหนที่ชอบไม่ได้เกี่ยวว่าจะถอดหรือจะอะไร
ชอบเออชอบแบบไหน
ลูกไม้ชอบไหมชอบลูกไม้ชอบชอบแบบมีแบบว่าซีทูซีทูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยวอบวอบแวมแวมเอ๊ะใช่ไม่ใช่อะไรประมาณนี้แล้วก็แต่ไม่ชอบแบบแบบแบบมึงเหมือนกันนะไอชุดนอนไม่ได้นอนอะ
แวม
ใส่แบบแนวแบบเสื้อยืด oversize มาอย่างเงี้ยได้ไหม
ก็ลุ้นไหมล่ะ ลุ้นไหมล่ะว่าข้างในมีอะไร ไอ้เปิดมาปุ๊บเจอเกงขาสั้นอ้าวแต่แต่ดึงไปยัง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 รอเฮียแล้วหลังอะ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า ชินนะชินนะชินชินชอบแบบไหน
ผมชอบประมาณนี้แหละชอบประมาณแบบชุด
ชอบชุดแบบเนี้ยนะ
ชุดเซ็ต
คอมลูกใช่
เขาเซต
เอ้าเห
อ๋อ
แต่แต่ว่ากางเกงต้องเป็นอีกแบบหนึ่งนะต้องเป็น
รอ
กางเกงขา
ขาสั้นเหรอ
ขาสั้นแล้วมันมีสวดทรงนิดนึง
สั้น อาจจะรัดรูปหน่อยนึงอะไรอย่างงี้
อ่าใช่
ผ้าลื่นไหมผ้าลื่นไหม
อย่างนี้ไม่ลื่นนะ อย่างนี้
กูไม่ได้ถามว่าผ้ากูลื่นไหมนะ เฮ้ยแล้วผู้หญิงอะชอบผู้ชายแต่งแบบชุดนอนแบบไหนอยากรู้อ้าวเป็นไงเป็นไงไม่เคยเจอ
อ้าวมึงเป็นไงเจอแขกถาม
ไม่เคยคิดหรือเปล่า
ไม่เจอคำถามนี้
เจอแขกถาม
เออยังไม่เจอใครถาม
เออไม่เจอเขาถามจะถามเลยแบบว่า
มีไหมมันมันมีสเปคแบบว่าเฮ้ยแบบถ้าผู้ชายใส่ชุดนอนแบบนี้จะแบบโอเคหรืออะไรเงี้ยมีไหม
เออ
จะไม่ได้ชอบผู้ชายใส่ชุดเซ็ตแบบนี้
ใช่จะไม่ชอบ
แนวนี้แนวนี้
ชอบให้ใส่บ็อกเซอร์ตัว
เออเหมือน
เหรอ
เดียว
กัน
เออเออแบบใส่แบบ
มึงของเขา
บ็อกเซอร์ตัวเดียว
แล้วก็แล้วก็ถอดเสื้ออย่างเงี้ยเหรอ
เออชอบให้ใส่บ๊อบเออ
ใช่ถอดเสื้อบ็อกเซอร์ตัวเดียว
แล้วเดินเดินห้องอะไรอย่างเงี้ยเหรอแบบนั้นเลย
อย่างนั้นอ่ะ ใช่
อย่างนี้มันดูดูเป็นทางการมากไปปะจริงไหม
เหมือนกัน
ใช่ มันดูแบบเป็นคุณชายพุทธิพัฒน์เกินไปหน่อยอะ
ผู้ชายพุทธิพัฒน์ ผู้ชายพุทธิพัฒน์ ผู้ชายพุทธิพัฒน์
เออ ถูกแล้ว
หรือถ้าใส่เสื้อก็ได้แล้วแบบพอก่อนนอนจะนอนค่อยถอดเสื้อเหลือแต่กางเกงอะไรแบบเนี้ย
ใช่ ใช่ใช่
เออแต่ว่าไม่ได้ชอบแบบเออที่เป็นชุดเซตมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมเหมือนกันเหมือนกัน
อันนี้เหมือนกันน้องเธออะ
ชอบแบบเสื้อยืดกางเกงขาสั้น
อันนี้แบบถอดเสื้ออันนี้แบบใส่เสื้อ
ใช่แต่ว่าชุด
ไม่แต่ว่าไม่ได้แบบจะใส่ก็ได้แต่ว่าแบบแค่ไม่ได้แบบเป็นชุด
อืม
ไม่แต่ชุดเซ็ตก็ชอบ
เซตอะไร
ดูดีดูดีชอบไหม
รู้สึกก็รู้สึกว่าแบบชอบรู้สึกว่าแบบมันดู
แบบชุดเซ็ตแบบดูดีดูดี
เนียบเรียบร้อยเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยมันดูเรียบร้อยใช
ถ้าแบบใส่สูทนอนอะไรได้ป่ะ
่
เรียบร้อยไปไอ้เหี้ย
เรียบร้อยไป
อ่ะน้องกิ๊ฟจะถามว่า
ถ้านอนไม่หลับทำอะไร
ไม่ได้ก่อนนอน
ถ้านอนไม่หลับก่อนนอน
นิสัยก่อนนอนนิสัย
ก่อนนอน
เอางี้พอพอ
ก่อนนอน
คือประมาณจะถามว่า
ถ้านอนไม่หลับทำไง
ถ้านอนไม่หลับเนี่ยก่อนนอนอ่ะพี่พี่มีกิจกรรมทำอะไรกัน
หรือว่านิสัย
กูชอบพิธีกรแนวนี้นะ
สั้นสั้นไปหมด
แบบนี้ใส่ก่อนนอนชอบทำอะไรปกติแล้ว
อ่า
อ่า
ชินชินทำอะไรอ่ะ
ของผมเล่นเกม
เกมอะไรอ่ะ
ติดเกมบอยปกรณ์มาก Last for
โปรโมทเหรอ
เออเหี้ย
ซ้ายขวาเหรอ
รูปจอ
ซ้ายขวาเหรอ
เออเหี้ยเล่นไปไอสัตว์แม่งสนุกจังเลยวะ อันนี้เรื่องจริงนะเล่นเกมก่อนนอน
พี่บอล
เปิด YouTube Netflix ดูเรื่อยๆอะไรเงี้ยแบบว่ามีคอนเทนต์อะไรก็ดูไปให้มันแบบเคิม
อืม
ผมชอบแบบว่าดูดูข่าว
ๆนะ
ชอบฟังข่าวชอบดูข่าวแบบโหนกระแสฟังเกี่ยวกับเศรษฐกิจเกี่ยวกับหุ้นเกี่ยวกับการลงทุนเกี่ยวอะไรอย่างนี้เลย
หุ้นหุ้นอันนี้เป็นหุ้นอะไร
เป็นหุ้นยนต์หุ้นยนต์หุ้นยนต์
หุ้นยนต์ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไหม
เพราะว่าเพราะว่าผมจะสั่งเพราะว่าผมจะสั่งไปให้ร้านชาย
ถ้าไอไฮลานซื้อให้น้องสักตัวสองตัว
ใช่เพราะว่าเป็นหุ้นหุ้นแบบผ่านไทยลาน
เสียเซียมี่บอกเซียมี่บอก
แมนเซลมี่ครับ เป็นหุ้นเป็นหุ้นแบบตลาดหุ้นจริงๆเนี่ยการลงทุนอะไรเงี้ยใช่
อ๋อ
แล้วพี่ๆเคยนอนด้วยกันไหม
เคย
เคย
เคยครับ
เคย
สมัยมหาลัยก็นอนด้วยกันมีมานอนด้วยกันแปนก็มานอนห้องผมบ้างผมไปนอนห้องชินบ้าง
ครับผม
แต่แต่แต่ผมอะจะเป็นคนแบบจะไปนอนกะไอเนี่ยบ่อยกะไอชินก็ก็ไป
แต่ไม่นอนห้องตัวเอง
ใช่เพราะเพราะไกลเพราะไกล
ใช่ไม่ไกล
แม่งแค่ซอยเดียวกันนั้นนะ
มันไกล
ไอ้เหี้ยน้ำมันไก่มีน้ำซุปป่ะ
มีน้ำซุปด้วยเพราะว่าไปก็เลือกว่าจะเอาเป็นมันไก่ไม่เอานังหรือว่ามันไก่กรอบ
นั่นมันนั่นมันไกล ใช่เลย
เป็นยังไงบ้างเวลานอนด้วยกัน
แล้วแล้วแบบนิสัยเออนิสัยการนอนแต่ละคนแบบมีแบบเรื่องจะมา
เออนิสัยแต่ละคน
ไอ้นี่นะไอ้นี่นะห้องมันเนี่ยนะน่าจะรู้ดีเออนะนะ
เผาไหม
มึงเพื่อนน่าจะรู้ดี
น้องๆทุกคนน่าจะรู้กันดีว่า
เพื่อนน่าจะรู้ดี
ว่าไอ้บอลเป็นคนที่ห้องจะเนี้ยบคือเวลาเพื่อนมาถึงห้องเนี่ยจะต้องให้ถอดถุงเท้ามึงไปล้างตีนก่อน
นะครับก่อน
มึงไปล้างเท้าก่อนเลยก่อนที่จะเข้ามาในห้องเออ
จริงปะ
เฮ้ยจริงบ้างก็ถาม
เออคือแบบสะอาดมากเป็นคนแบบสะอาด
สะอาดไง
เท้าอะถ้าสมมุติแบบพื้นเหนียวเหนียวที่ห้องเนี่ยไม่ได้เลยแล้วเวลาเพื่อนอยู่เนี่ยนะมันจะเป็นคนที่แบบว่าจะไม่ทำอย่างอื่นนอกจากที่จะชอบดูแล take care เพื่อน
อืม
เฮ้ยมันกลัวแบบเพื่อนจะยังไงเฮ้ยเพื่อนจะอันนั้นจะเอาน้ำเอ้ยได้อันนี้อันนี้เฮ้ยวางเหมือนกูเลย
จริงเหรอเคน
แป๊บนึงนะโตเร็วเหมือนกันนะ
ใช่เหรอ
คนคอมเมนต์ทางบ้านมาขนาดนี้เลยเหรอ
เออเข้ามาได้เลยแบบ
มันห่วงเตียงมากผ้าต้องพับไว้แบบนี้ห่วงเตียง
มีผ้าคลุมเตียงทีนึง
สมมุตินะเราเดินไปตามห้องนะสมมุตินะเราเดินอยู่ในห้องเนี่ยเดิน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 
เออต๊อกแต๊ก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 
แม่งจะมีไอ้ที่ตักขยะอันนึงกับไม้กวาดอันนึงกวาดตาม
อืม
กวาดตามกลัวผมเราร่วงกลัวแบบหมอนร่วงที่อะไรมั้งมั้งไม่รู้อะ
ตาม
มันก็มันเคยมีไงแบบว่าคนมันตีนเหม็นอย่างเงี้ยมันก็แบบ
มันฝังฝังพื้น
มันฝังตามตามรอยตีนเลยนะ
ใครตีนเหม็น
ไอ้นิก มีเพื่อนที่นี่อินเสิร์ตแม่งอายเลยเฮีย
ไอ้นิกไอ้นิกไอ้นิก
มันมันเหม็นแล้วรูปรอยตีนแบบตีนที่มีเหงื่อเขาจะมันชัดอ่ะแล้วก็อืมมันกลิ่นตีนจากใครวะ
เออมันชัดมันชัด เออเออ
แล้วเห็นรอยเนี้ยสักหน่อยปื๊ดอุ้ยเฮียอุ้ยไอ้สัสอุ้ยแล้วแม่งเห็นแบบเดินเดินทั้งห้องไงส่องไปที่พื้นเงี้ยมันจะเห็นเลยขึ้นเป็นฝุ่นเป็นอะไรแบบว่าเราจะเห็น
เหมือนเป็นนักสืบอะรอยตีนนี้ไปทางไหน
อยากเล่าเรื่องหนึ่งมากออนไม่ออนไม่เป็นไรนะคือสมัยมหาลัยเราก็จะไปเมากันทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมแบบเขาก็จะเป็นหน่วยแบบรอต้องรอแบบรอรอกลับรอกลับเขาอะไม่อยากให้หญิงอะแบบเมาแล้วมันเละเทะใช่ปะสิ่งที่เขาทำคือเขาอุ้มเว้ยจากหน้าประตูห้องไปห้องน้ำแล้วแบบไปล้างเท้าไปอะไรให้
หิ้วเหรอ ใช่
ใช่เพราะว่าไม่อยากให้แบบมันเละ
โอ้ย moment ดีอ่ะ
เออเขาเมาเละเทะไง
มันไม่ได้โรแมนติกขนาดนั้น
ไม่ได้โรแมนติกมันกลัวห้องมันเปอะ
มันกลัวห้องมันสกปรกมันกลัวห้องมันสกปรก
มันไม่ได้รักกูค่ะมันกลัวห้องมันเลอะ
เออกูรักกูรักห้องแต่แต่กูรักมึงกูรักมึงด้วยไง
เออ แหมนะ
สิ่งที่เขาทำคือเขาอุ้มเว้ยจากหน้าประตูห้องไปห้องน้ำแล้วแบบไปล้างเท้าไปอะไรให้
กูรักห้องแต่แต่กูรักมึงด้วยไงกูทำอ่ะเออ ตอนนั้นตอนนั้นตอนตอนนั้นไอ้สัส ไอ้เหี้ยเจ้าให้แม่งออนไม่ได้ไม่งั้นครูก็คงปิดห้องแม่งเข้ามาแล้วถูกต้องไหมคือมันตัวสกปรกจริงอ่ะเออแต่กูก็ไปรักมึงมานั่งนี้ก่อน
เอายังไงดีเอา
มึงมันอยู่ตรงนี้
ต่อต่อเลย
มึงอยู่นี่ดิ
ผมจะไปนอนเตียงเขาเขายังไม่ให้เลยแต่ว่ามันไปเหยียบเตียงคนอื่นได้นะ
ได้ไปนอนเกือกกิ้งบนเตียงคนอื่นเนี่ยได้เลย
ได้ดิเหยียบได้ เออ ได้
เฮ้ยแต่กูกูไม่ได้ตีนเหม็นไม่ได้อะไรไงกูไปนอนให้มึงเพราะมึงอ่ะผีอ่ะผีอำมึงกูเลยไปนอนให้
เล่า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 ห้องของชินหน่อยคิดถึงเพื่อนน่ะ
ใช่อยากไปหา
ไปก็แบบว่าหายชินวะเคาะประตูบ้างบ้างบ้างไอชินก็ยังไม่เปิดก็เคาะไม่เปิดชิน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 เคยเวลาแบบว่าไม่อยากให้เพื่อนเข้าห้องปะเปิดปุ๊บจะแง้มเอาตัวกัน
อ่า
เอาตัวแง้มแง้มปุ๊บอะ
พยายามแล้ว
เอ๊ะอะไร
เออ
หน้าหน้าโลกโลกอะเอ๊ะอะไรวะ
เออ
เป็นไรเปล่าวะ
มันต้องมีโซ่ด้วยโซ่
อ่ะใช่เนี่ย
ล็อกไว้ปึ๊บ
คิดว่ากันพวกกูได้เหรอ
ไอ้ที่ที่เอามือล้วงเข้าโซ่มาปิดออกปิดออก
คิดถึงเพื่อนคิดถึงเพื่อน
ปกติถ้าเอาหมอนข้างอะวางไว้บนเตียงแล้วก็เอาผ้าห่มทับอะมันก็จะเป็นแนวยาวแต่เนี้ยขด
ต้องแนวยาว
เหมือนกำลังคู้อยู่ เหมือนกำลังแบบ
แล้วจะกูแบบว่าเออก็คุยมันพักหนึ่งแล้วแหละคุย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 จนแบบว่า
เออก็พยายามก็พยายามบอกเพื่อนว่าเออรีบๆไป
จะเป็น
แม่งก็มาทั้งดึกเลยสี่ห้าทุ่มเลยมั้งตอนนั้น
ไอ้เหี้ยแล้วเหมือนกูอ่ะกูจะไปนั่งเตียงมึงมันก็เลยโป้มาว่าเฮ้ยอย่าอย่า
จริงไหมเนี่ย
เออ
จริง
คือ
เดี๋ยวจะไปทับเขา
คือตอนนั้นอะเห็นแล้วไม่รู้หรอ
คุย ไม่รู้คือคุยกันปกติคุยคุยไม่รู้หรอกห้องมันใหญ่มากนะห้องมันโคตรใหญ่นะ
ไม่รู้ตอนแรกไม่รู้ แล้วไม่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 คิดว่ามันมันจะมานานขนาดนี้คิดว่ามาแป๊บเดียวก็กลับ
แต่คุยจนเมื่อยอยากนั่งอยากนั่ง
อ่ะพี่แปนเป็นยังไงแบบนิสัยนิสัยการนอน
ห้องไอ้แปนอ่ะไม่ไม่เคยไปเลย
ไม่มีใครไป
ไม่มีใครไปเพราะมันไกล
อ่ะงั้นห้องพี่แปนเป็นไงอะน่าจะมี
เออมันเป็นเป็นยังไงวะไอห้องแปแปนอะ
ไม่ค่อยมีของเพราะว่าเขาอยู่ห้องเธอเขาอยู่ห้องเธอ
ห้องผมอยู่ชั้นแปดนะแต่เจแปนชอบมาตึกผมชั้นชั้นประมาณชั้นสี่ชั้นห้า
เอ้ยฉัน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 ไม่รู้นะ
ใช่ชั้นสี่หรือเปล่า
อ่าอุ้ย
เอ้ย
อุ้ย
ใช่ชั้นสี่หรือเปล่า
อุ้ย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 
อุ้ยเฮียอุ้ยเฮียอะไรพี่หนุ่ม ไอ้สัตว์
ห้องห้องเจแปนไม่เคยไปครับ
ไม่เคยไปแต่นิสัยการนอนเหรออันนี้ก็ชอบนอนแบบเงียบๆนอนขดๆนิ่งๆหัวฟูๆแล้วก็ชอบแบบชอบลำดึกๆตื่นมา
ลำเฮียอะไรกูไม่ใช่ร่างทรงไอ้บ้า นอนอ่ะจริงๆชอบแบบเป็นคนแบบนอนแบบมืดๆอ่ะห้องแบบห้องมืดๆเลยแล้วก็แบบแอร์หนาวๆแล้วก็แบบห่มผ้าห่ม
แล้วก็ลำตอนไหนประมาณเที่ยงคืนปะ
ไม่มีลำ
เที่ยงคืน
ไอ้ที่นี่ก็พูดมั่วลำนี่คือที่ออฟฟิศ เป็นจังหวะตอนที่กูอ่ะอยู่ที่ออฟฟิศก็เปิดเพลงอยู่เหมือนกัน
อ๋อโอเค
เปิดเพลงแบบชอบเพลงแบบลูกทุ่งไทยๆอย่างงี้ไงก็ลำแบบลำสนุกสนานอยู่หลังออฟฟิศไงไม่คิดว่าจะมีใครเห็นนะเพื่อนเปิดประตูหลังบ้านมาปึ้งแล้วเห็นสภาพกูลำอยู่อย่างงี้ เห็นสภาพกูเห็นสภาพกูลำอยู่อย่างงี้จังหวะก็ตกใจว่าเพื่อนเปิดมาก็เลยหันไปอย่างงี้
เฮ้ยเฮียไม่ใช่
เพื่อนเพื่อนบอกไอ้เหี้ยแล้วปิดประตูปั้ง
ปึ๊บแล้วเพื่อนมาเฮ้ยไอ้แปนลำอยู่หลังออฟฟิศไอ้แปนลำหลังออฟฟิศ
เพื่อนก็บอกว่าไอ้เหี้ยเจ้าที่มาสิงกูหรือเปล่าไม่ใช่กูก็สนุกกูก็ลำของกูไปเออเป็นคนชอบลำอ่ะใช่
แล้วจริงไหมที่เขาบอกว่าบุฟเฟ่แตกแล้วอะจริงปะ
อะไรนะ
อุ้ยอุ้ย
จริงๆมันมัน
แป๊บนึงแป๊บนึงตอนนี้สโลอยู่มันจะเป็นมีแบบ
จริงๆบุฟเฟ่เขาก็แตกทุกคนน่ะ
นะ คือออฟฟิศ
จ้ะ
จ้ะ
ไม่ใช่ไม่แตกอย่างพี่เองอ่ะพี่ก็แยกออกมาทำออฟฟิศอีกออฟฟิศนึงเพื่อนๆเขาก็ยังอยู่เออแต่ว่าพี่เองแบบน้อยมากที่จะไปหาหรืออะไรเงี้ยเออ
เหมือนเดิมก็เจอกันข้างนอกเจอกันอะไรเงี้ยหรือมีเวลาก็มาถ่ายกันบ้างอะไรประมาณนั้น
ไอ้นี่บอกเขาหรือบอกไอ้แปน
บอกมัน มีเวลาก็มาถ่ายบ้าง
เอามาเข้าเกม
เก มโอ้ไม่ได้เลย
ต้องข้ามสะพานลอยไปรอเราจำได้ปะ
สะพานลอยไม่มีสะพานลอยไหน
คนคนเดียวกันปะเนี่ย
เฮ้ยเขาไม่เขาสะพานลอยไม่ใช่เขาไม่อยู่สะพานลอย
คนเดียวกันเปล่า เอาดีๆเอาดีๆ
เขาไม่อยู่สะพานลอยแม่ กูไม่ได้มีอะไรต้องขอโทษนะกูรู้เดียวกูไม่ผิดนะตอนนั้นนะ
มึงผิดค่ะ
เฮ้ยกูผิดอะไร
มึงผิดค่ะให้กูพูดไหม ให้กูพูดไหม
ใครเคยคุยกับคนอื่นตอนอยู่กับแฟน ไม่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 ยกทั้งขวดเลยค่ะ